รู้สึกว่าไม่อยากจะอยู่แล้วครับจะทำยังไงดีอ่า
ค่ะ
ฮะ
ก็จะบอกว่าเวลาจะรักษาใจเราเองค่ะนะคะช่วงวันเวลาอาจจะผ่านไปเนี่ยก็ต้องใช้เวลาทำใจนะคะที่สำคัญ
มา ครับ ฮะ ครับ อืม
เราต้องให้คุณค่ากับตัวเรานะคะเขาไม่รักเราแล้วไม่เป็นไรแต่ว่าเราจะรักตัวเองเราให้มองเห็นความรักของคนรอบข้างนะคะ
อืม ครับ
คุณจะเห็นว่ามีคนอีกตั้งมากมายทั้งคุณพ่อคุณแม่ทั้งครอบครัวและเพื่อนๆนะคะที่รักเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยปราศจากความรักของคนคนหนึ่งเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราจะใช้ชีวิตอยู่ต่อไปไม่ได้
ครับ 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 อย่ามองแค่สิบปีที่คบกับเขา
ใช่ค่ะ
มันอาจจะมีสิบปีก่อนหน้านั้นที่คุณยังอยู่คนเดียวมาก็ได้
ใช่ค่ะ
เนาะอืม
แล้วก็ไม่เป็นไรนะคะไม่ผิดถ้าหากว่าเลิกลากันไปแล้วเราจะยังรักเขาอยู่
อืม ครับ
นะคะเพียงแต่ว่าเรารักแต่เราไม่ได้ครอบครองแล้วอาจจะยังรักยังปรารถนาดีถึงเขาแต่ว่าเราต้องรักตัวเองให้มากขึ้นมากขึ้นนะคะแล้วก็ดูแลตัวเองค่ะ
ครับผม
นิดเดียวสั้นๆสมัยก่อนเรายังไม่มีเขาเรายังอยู่ได้ตอนนี้เราก็กลับไปที่จะไม่มีเขาอีกเราก็ต้องกลับมาอยู่ได้เหมือนเดิมครับ
ครับ ครับ อืม เหมือนเดิม ครับผมฮะบทสรุปตรงนี้เป็นที่สำคัญนะครับก็อยากให้ทุกๆคนอกหักนะครับอย่าให้ถึงตายเลยนะครับทุกคนผมเป็นข้อสรุปนี้แล้วกันนะครับขอบคุณอาจารย์นายแพทย์สุกมลแพทย์หญิง อัญชุลีนะครับประทานโทษครับพันตำรวจตรีหญิงแพทย์หญิงอัญชุลีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ให้เกียรติ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
กับรายการนะครับขอบคุณครับ เดี๋ยวผมทวนคำถามนะครับอีกสักครั้งหนึ่งนะครับใครที่อยากจะร่วมสนุกกันนะครับมี เอส เอ็ม เอส นะครับถามว่าประเทศใดมีสวัสดิการพิเศษให้กับพนักงานอกหักลาได้ปีละสองวันนะครับ ถ้าเลือกก็พิมพ์คำว่า แอล เอ็น นะครับ A หรือ B นะครับเอ๊ะทีมงานนี้ทำไมทำสี B แปลกๆนะฮะ <laughs> ส่งมาที่
บอกใบ้
ศูนย์ แปด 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 เจ็ด หก สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ศูนย์ แปด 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 เจ็ด หก สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับเดี๋ยวติดตามในครั้งหน้านะครับเราจะนำรายชื่อของท่านขึ้นมาบอกอีกครั้งนะครับใครที่ถูกตรงนี้วันนี้ขอให้หลับฝันดีนะครับแล้วก็มีความสุขกับคนในครอบครัวผมแล้วก็วิทยากรลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ